I know that he need it cause shorty gon' buy it back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
สามารถสนับสนุนเมลด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ แต่ท่านใดที่อยากสนับสนุนกันเป็นจำนวนเงินแบบธนบัตรธนบัตร baby อะ
May you go, may you go, may you go crazy.
เมลก็ได้ทำการแปะช่องทางการ donate ไว้ที่ description กับตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถแคปภาพ คิว อาร์ code แล้วไปสแกนบน wallet ของท่านหรือว่าธนาคารได้เลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับเงินที่ได้ส่วนหนึ่งเมลก็จะแบ่งไว้สำหรับการทำคลิป อีกส่วนหนึ่งเมลก็จะนำไปใช้เองเนี่ยแหละค่ะ กูไม่ได้ไปทำบุญอะไรหรอก เอาซื้อวิตามินมาแดกก่อนที่จะไปทำบุญช่วยเขาคุณต้องช่วยตัวเองก่อน ไม่ไหวแล้วร่างกายกูตอนนี้ สรุปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ขอดูหนังสือหน่อยสิ ฉันให้ คิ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  คุโรกิได้เข้าใกล้คนที่มีข่าวลือว่าเป็นสาวกับระเบิด ในขณะที่เขานั้นไม่เข้าใจเธอเลยสักนิด หลังเลิกเรียน ชีวิตในโรงเรียนของผมคืบหน้าไปเร็วจริงๆ มีหลายอย่างที่ผมยังไม่ชินและรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงอีกตั้งเยอะ ผมกลัวคนที่แต่งหน้าฉูดฉาดสุดๆไปเลยล่ะ เพราะผมรู้สึกว่า พอผมเห็นพวกเขา พวกเขาจะเกลียดหน้าผมโดยไม่มีเหตุผล แต่ว่าจิฮาระซังน่ะ เป็นข้อยกเว้น เพราะเขาไม่ใช่คนอย่างที่ผมคิดไว้เลย เธออยู่นั่นไง สวัสดี มะ มะ มีอะไรหรือเปล่าครับจิฮาระซัง ก็ฉันเห็นนาย เลยคิดว่าจะกลับบ้านด้วยกัน ฉันกำลังรอนายอยู่ เออ เออ ณ หน้าห้องน้ำชาย เอ๊ะ เซอร์ไพรส์นิดหน่อย เนื่องจากไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ ทำให้การตอบสนองของเขาช้าลงไปมาก กะ กับผม คุณอยากกลับบ้านด้วยกันกับผม งึกงึก เออ ทะ ทำไม หลังจากที่หายตกใจ เขาก็ตบตีกับอารมณ์ที่เข้ามามากมาย และด้วยที่เขาเป็นประเภท คิดสิ่งใดก็พูดสิ่งนั้นออกไปเลยตรงๆ ทำให้เขาไม่ได้คำนึงถึงว่าอีกฝ่ายจะตกใจหรือเปล่า อะ เดี๋ยว เดี๋ยว รอ รอก่อนครับ คือ คือว่าคุณมาโรงเรียนด้วยรถไฟใช่ไหมครับ ใช่ ผมก็ด้วย ไปสถานีด้วยกันเถอะครับ เธออ้าปากค้างไปเลย เธอ เธอโล่งใจเหรอ อืม ไปกันเถอะ บางทีจิฮาระซังก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมคิดว่าจริงๆ จิฮาระซัง คุณปั่นจักรยานได้ไหม จักรยาน เออ มีคนปั่นจักรยานไปสถานีเยอะเลยนะครับ ฉันปั่นจักรยานไม่ได้ จะจริงเหรอครับ ผมก็ด้วย เออ เผลอหลุดปากออกไปซะได้ <laughs> อืม จิฮาระซังครับ คุณก็เพิ่งบอกผมเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าคุณก็ปั่นจักรยานไม่ได้เหมือนกันน่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน เงียบฉี่ ไม่มีเรื่องอะไรให้คุยเลย เงียบแบบนี้รู้สึกแย่จัง ฉัน ฉันต้องพูดอะไรสักอย่างแล้ว เชจิฮาระซัง เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ เธอ เธอกำลังโกรธสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ น่ะ น่ากลัว น่ะ น่ากลัวจัง แผนผมพังซะแล้ว แบบนี้ผมต้องฉี่แตกแน่ๆ ตรงนั้น ผม ผมขอโทษอะ ฉันเห็นมันอยู่ตรงนั้น ก้น แมวตัวใหญ่ แม แมว ขนมมันจูที่เอาไว้ตกแต่งหน้าร้านขนมญี่ปุ่น แมวสองตัวกำลังทับกันอยู่ เป็นเพื่อนที่ดีจังนะ เจ จิฮาระซัง ตาตาตาคุณโอเคอยู่หรือเปล่าครับ ก็โอเค แต่คุณใส่คอนแทคเลนส์สีใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เข้า เข้าใจแล้วครับ เออ แต่ แต่ว่านั่นมันไม่ ไม่น่าใช่แมวนะครับ มา มัน มันเหมือน แว่นของคุโรกิ เวลาเขามองไม่เห็นขีดเล็กๆบนกระดาน ความจริง ขอบคุณสำหรับแว่น ย- ยินดีครับ เธอ กะ กำลังเขิน ที่ ที่จริงผม ตอน ตอนแรกก็ดูผิดเหมือนกันครับ ลืมไปซะว่าเกิดอะไรขึ้น ผม ผมขอโทษครับ จิ จิฮาระซังน่ารักจัง คุโรกิ นี่นายโง่จริงๆ และ แล้วคุณชอบแมวเหรอครับ ฉันบอกว่าให้นายลืมไปซะ ค่ะ เข้าใจแล้วครับ ถึงสถานีแล้ว ใช่ ผมจะไปที่รางหมายเลขสี่นะครับ แล้วเจอกันที่โรงเรียน แล้วเจอ อะ เกือบลืมไปเลย แป๊บหนึ่ง เธอ เธอเอาอะไรออกมาน่ะ เอาแขนมาหน่อยสิ เธอจะทำอะไรน่ะ นี่ ไอ ดี ของฉัน Love Cat My ถึงจะอยู่นอกโรงเรียน แต่ฉันก็อยากคุยด้วย แล้วเจอกัน ละ ลาก่อนครับ เธอชอบแมวจริงๆด้วยแฮะ เอ๊ะ นี่ฉันเพิ่ง ได้แชท ไอ ดี ของจิฮาระซัง ได้แชท ไอ ดี ของจิฮาระซัง กลับมาแล้วครับ ผมเพิ่งได้แชท ไอ ดี ของจิฮาระซัง ดีใจด้วยนะ แม่ ไม่ได้ลงคลิปประมาณ สี่ห้า เดือนได้มั้ง คนที่ติดตามกันมาจากคลิปแรกๆก็น่าจะจำได้ คำพูดติดปากเมลเลยก็คือ เมลเป็นคนที่ตัดคลิปแบบช้ามาก เพราะร่างกายอ่อนแอ แล้วเมลก็พูดตลอดว่าถ้าให้เมลตัดคลิปเยอะขนาดนั้นเมลตายแน่ อันนี้คือเมลไม่ได้พูดเล่นนะคะ ร่างกายเมลป้อแป้มาก ถ้าไม่เชื่ออะเอาไปดูอันนี้คือสภาพร่างกายเมลตอนนั้นนะคะ คือแบบผมร่วง กำดาวแตก เลือดออกตามไรฟัน สิวรุมกันขึ้นแบบพุบพับมาก ไหนจะผดตามร่างกายอีก คือต้องบอกก่อนเลยคือไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ ถึงจะเหมือนก็เถอะ เมลแค่ภูมิตกง่ายมากๆค่ะ พอภูมิตกบวกกับไม่นอน พอโหมงานหนักก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถามว่าตอนนั้นเปลี่ยนได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะถ้าเปลี่ยนไปก็คือต้องลดงานลง ถ้าลดงานลง กูจะเอาอะไรแดกคะน้องๆ แต่ตอนนี้ที่เมลกลับมาลงคลิปได้แล้วก็เพราะว่ากูลาออกแล้วค่ะไอ้สัตว์เหี้ยถ้ากูยังทำงานต่อนะกูตาย กูตายแน่ๆ ช่วงนี้ก็เลยมีเวลาว่างมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งค่ะ พองั้นเมลขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ได้ไหมคะ กดกันหรือยังคะ ถ้ากดกันแล้วก็รอคลิปใหม่ต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จ้าเน